สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมากินร้านอาหารร้านใหม่นะฮะชื่อว่าร้านไก่ยกครกนะฮะอยู่ที่ซอยนาคนิวาส 30 ลาดพร้าว 71 นะฮะ ราคาอาหารก็เริ่มต้นที่ 50 บาทเท่านั้นนะฮะ ร้านก็เปิดมาตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ คนเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราเข้าในร้านกันเลยนะทุกคน ได้บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะครับ บรรยากาศแบบอีสานเลยนะฮะ อีสานบ้านเฮ้านะฮะทุกคน แซ่บอีหลีแน่นอนนะฮะงานนี้นะครับ ร้านก็อยู่ตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชักธงนะฮะ แล้วก็ซอยนาคนิวาส 39 นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนของหวานนะฮะ มีโรตีนะครับ โรตีไข่ โรตีไข่กล้วย โรตีนูเทลล่านะฮะ โรตีช็อกโกแลต โรตีโอวัลตินเยอะแยะเลยนะทุกคน แล้วก็มีขนมหวานนะครับ น้ำแข็งใสก็มีนะครับ แล้วก็มีน้ำผลไม้ไอศครีมกะทินะครับ ด้านหลังร้านก็มีที่จอดรถนะฮะทุกคน ร้านเขาก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆนะครับ สไตล์อีสานบ้านเฮ้าเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งรอนะทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาดูเมนูกันเลยนะทุกคน เมนูเขาก็มีหลากหลายนะทุกคน
อันนี้ก็เป็นเมนูยำนะฮะยำของเขาก็มีหลากหลายนะฮะยำหอยยำปูไข่นะครับ เยอะแยะเลยนะทุกคน
เมนูแช่น้ำปลาก็มีนะฮะ แช่น้ำปลาแช่ปลาร้ายำปูนาก็มีนะครับ ยำแซลมอนยำลาวต่างๆเขาก็มีนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตำเส้นสดนะครับ
ยำลาวข้าวโพดนะครับทุกคน ยำลาวใส่เส้นนะครับ แล้วก็มีตำหน่อไม้ด้วยนะฮะทุกคน ตำดักแดกก็มีนะฮะทุกคน ตำเมี่ยงก็มีนะครับ แล้วก็มีตำยำหอยโข่งนะทุกคน ตำยำหอยจูบก็มีนะครับ ตำลาวต่างๆนะครับ ตำเส้นลาวนะฮะทุกคน ตำเห็ดก็มีนะครับ ตำข้าวโพดนะครับ แล้วก็ตำผลไม้นะครับ ตำไทยมะพร้าวนะครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นส้มตำไทยนะครับทุกคน อันนี้เป็นตำหมี่กรอบนะครับ ส้มตำทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบอื่นๆนะฮะที่เราสามารถเพิ่มในครกได้นะฮะก็มีหลากหลายนะครับ เมนูที่ทานคู่กับส้มตำก็มีหลากหลายนะฮะข้าวสวยข้าวเหนียวขนมจีนนะทุกคน นอกจากนั้นก็มีกุ้งเต้นนะครับ แล้วก็มีแจ่วปลาร้านะฮะ แล้วก็มีลวกจิ้มนะครับ ซอยจุนะครับ ประเภทย่างก็มีนะครับคอหมูย่างย่างเสือนะทุกคน เมนูไก่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูเนื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นประเภทต้มนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูลาบก้อยนะทุกคน เมนูทอดก็มีนะครับหมูไก่ปลานะฮะทุกคน ปิดท้ายที่เมนูเครื่องดื่มนะครับ นอกจากนั้นเขาก็มีจิ้มจุ่มด้วยนะครับ
เขาก็มีทั้งหมด 4 สาขานะฮะ สาขาระยอง สาขาพัทยา สาขานาคนิวาส 30 แล้วก็สาขาบรรทัดทองนะครับ สาขานาคนิวาส 30 นี่ก็เป็นสาขาใหม่นะฮะ เพิ่งเปิดนะครับ
ก็ได้โต๊ะนั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน บรรยากาศร้านข้างบนนะฮะ ดูสิฮะตกแต่งแบบสไตล์อีสานเลยนะฮะ แซ่บๆหลายนะฮะ ตอนนี้เมนูที่เราสั่งก็มาแล้วนะฮะ ก็คือปลาส้มทอดกับคอหมูย่าง เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มเลยนะทุกคน แล้วก็มีข้าวเหนียวนะฮะ กระติบหนึ่งนะฮะ สวยงามมากๆนะทุกคน ส่วนอันนี้คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับทุกคน นี่นะครับข้าวเหนียวนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นตำข้าวโพดไข่เค็มนะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นตำไหลบัวกุ้งสดนะทุกคน ครับก็ทานหมดแล้วนะฮะ รสชาติก็อร่อยดีนะครับ ที่นี่ก็มีเมนูหลากหลายนะฮะทุกคน มียำหลายประเภทเลยนะ แล้วก็มีทั้งเมนูไก่ เมนูปลาเยอะแยะเลยนะครับ สามารถมาทานได้นะครับ เขาก็มีหลายสาขานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบรรทัดทอง พัทยา ระยอง แล้วก็ที่นี่นะฮะ สาขาล่าสุดนะครับ นาคนิวาส 30 นะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ